ฮีโร่เทพเจ้าโอ้โหมึงฮีโร่แบบโอเคเห็นกูก็เสียวตูดเลยบ้าพี่ทันจิโร่ช่วยเนจิโกะด้วยเนจิโกะอยากไปจับมือกับฮีโร่เทพเจ้าอุงเงอุงงี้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 อ้า โอเคโอ้ยโอ้ยอะไรอะแท่งใหญ่ๆโดนเนจิโกะ โอ้ยหนูโดนแท่งอีกแล้ว โอ้ยเดี๋ยวโดนโอ้ยดุนโอ้ยมันดุนหนูอีกแล้วบ้องนี้ ดุนนี้อีกแล้ว เดี๋ยวก็โดนคดีพรากผู้เยาว์หรอกมึงเนี่ยมันต้องมีคนไม่มีประโยชน์อยู่คนนึงแน่เลยไหนลอง ulti ให้หนูดูซิพี่ธงคัตสึ ulti ซิ สั้นอย่างกับพี่มันเล่นเพื่ออะไรโอ้โหออกดูดเลือดด้วยพี่ธงคัตสึ มึงออกตายเกิดเถอะไอ้เหี้ยมึงออกมาทำเหี้ยอะไรดูดเลือดออกเป็นแรงปัญญาอ่อนเลย สวัสดีค่ะหนูคือเนชิโกะวันนี้หนูจะมาเล่นคีล่าให้พี่ๆดูนะคะ จริงๆหนูพูดไม่ได้นะแต่หนูจะพูด1วันให้ดูพี่ๆดูนะคะปกติหนูอยู่ในกล่องเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไม่ดูเหมือนกัน <laughs> หนูโดนสกิงนี้ไป2,900 คูบง พี่โดนกันเท่าไหร่คอมเมนต์สิคะโอ้ยเฮียนี่ก็จะเลื่อนมาได้ปิดปากพี่โดนกันเท่าไหร่บ้างครับเข้ามาแล้วพี่ๆก็อย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะ หนูอยากได้ไลค์หนูอยากได้แชร์เฮีย เนจิโกะมันคือตัวกีย่ากีย่าก็บอกเสียงไม่ถูกกีย่ากี ยูไม่ใช่ไม่ใช่กี ยูดูดีหนูตัวเหมือนกันไหมหนูต้องขยับนิดนึงนะเพราะว่า หนูยืนอยู่ข้างศาลามานานแล้วไม่มีชายใดเดินผ่านมาให้หนูถูกใจเลยโอ้โห หนูยืนอยู่อย่างนี้นานแล้วเมื่อไหร่พี่ๆจะเล่นกับหนู ฮีโร่เทพเจ้าเนชิโกะกลัวฮีโร่เทพเจ้าอย่างฟลอเรนติโนเยฮีจังเลยโอ้ เนชิโกะเจอกับฮีโร่โอ้โหเยี่ยมึงดาบอะไรกันเนี่ยมึงไม่ไปแข่งกันเลยล่ะโอ้โห เนชิโกะเฉียวไปหมดแล้วฮีโร่อะไรวะเนี่ยโอ้ย โอ้เกินไปจุงจุงนาคอสแน่ๆเลยกูว่าแล้วโอ้แรงนี้ไม่มีอะไร อีเหี้ยทายหวยไม่ถูกอย่างนี้ <laughs> แพทนี้ไม่มีอะไรเล่นแต่นาคอสลาวิวนี่เนชิโกะก็เกลียดลาวิวมากเลยตายยากตายเย็นโลลิออนก็เป็น mage ชีโกงมาก offlane ก็ฟลอเรนติโนลัมเบอร์ เอาดาวไปเถอะค่ะ เกินปุยมุ้ยบ้าหรือเปล่าเล่นขนาดนี้โอ้โหมึงฮีโร่แบบโอ้กดดักกูก็บอกเถอะนะมึงดับแรงเอสมาทั้งทีมเลย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เกินปุยโอ้แค่เห็นกูก็เสียวตูดแล้วบ้าโอ้ฮีโร่อะไรวะเนี่ยกูเห็นกูก็ท้อแล้วอะ เฮ้ย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
พี่ทันจิโร่ช่วยเนจิโกะด้วย ขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องเนจิโกะด้วยนะ เนจิโกะวันนี้เนจิโกะจะไม่ไกลล่างนะ โอ้ โอ้ย โอ้ย กูกลัวนาคอสจังเลย ขอบคุณดาวค่ะโอ้พี่ ชายาโดนขอบคุณ75ดาวให้หนูอ้อนแล้วให้75ดาวพี่ก็ให้สัก 7,500 สิคะ ชากินฉวยมากเลยแงแงแงโดนผลักแบบ อุ้งงี้อุ้งงี้ หนูใส่รองเท้าอะไรดีอะ ไอ้มัวมันกวนหนู อังแงอังแง หนูอยากบวกเนชิโกะต้องการร่างกายต้องการการปะทะ กลัวจังเลย กลัวนาคอส นี่เม็ดอะไรอะเหมือนไข่ที่เนชิโกะเคยเห็นเลย ไข่ปลาหรือเปล่าโอ้เขาโยนเม็ดอะไรมาน่ากลัวมากเลย อุ้ยมือลั่นโดนอันติ เฮียไม่ไหวแล้วนะไปนะอย่ามายุ่งกับฉัน เอามังกรไหม เยวเยวเยวนาคอนจะมาแล้วนาคอนมา อ้าวนาคอนอยู่ในภูมิ นาคอนอยู่ในภูมิขวา อ่ะโอ้งี้กลับไปฟาร์มฟ้าแล้วแหละ โอ้แล้วฟ้าเนจิโกะยังอยู่ไหมอ่ะ โอเคยังอยู่นะ โอเค เอาเบล เนจิโกะเนจิโกะอยากได้ดักเจเลเจอร์ด้วยเนจิโกะอยากได้ดักเจเลเจอร์เนจิโกะ multiverse อื่นนะเนจิโกะอยากได้ดักเจเลเจอร์แต่ว่า เนจิโกะอยากไปจับมือกับฮีโร่เทพเจ้าอุงเงอุงงี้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 อ้า โอเคโอ้ยอุ้ยอะไรอะแท่งใหญ่ๆโดนเนจิโกะอันติลาวิวใช่ไหมโอเคใช่โอ้โหก็ว่ามันคุ้นๆแต่ไม่ใช่มันเป็นอันติลาวิวนั่นเอง เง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 เฮีย โอ้ยเนจิโกะติดเลด นาคอนมาอีกแล้วนี่แน่โอ้ยหายตัวเร็วจัง เออ เอ้ยพี่ม่วงอยู่ด้านขวา เอาบัมหายโอเค ฟ้ามันยังมีมุ้ย เราจะรอดไหมเนี่ย ใครอยากเล่นนะเข้าให้ทันนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องเนจิโกะด้วยไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยเนจิโกะไม่กล้าเงยอ่านคอมเมนต์เลยเนจิโกะกลัวโดนแบบพี่ๆแบบข่มขืนทางคอมเมนต์ไม่เอาพี่ๆเม้นสุภาพกันด้วยนะคะ ให้เกียรติเนจิโกะด้วย นาคอนหายอีกแล้วอะ กด ulti ไปแล้วอะ ไปกิ้งเลยค่ะนี่แน่นี่แน่ตายซะเถอะปุ้งอุ้ยไม่ตายอ้าว เนจิโกะหลบได้ โอ้ไม่ตายได้ยังไงอะลาวิวเนี่ยมันก็ตายยากอย่างเงี้ยเนจิโกะไม่อยากเล่นด้วยแล้วนะนี่เหยียบหัวไปเต็มๆนี่พี่ลาวิวยังไม่ตายอีกเกินปุยฟอเรนติโนหายนะฟอเรนติโนหายอยู่ในนี้ปะเนี่ย เนจิโกะกลัวฟอเรนเพิ่งเกิดพี่คุมกำเนิดไว้หรอ ไง นั่นคือพี่ทันจิโร่ปลอมตัวมาใช่ไหม ไปข้างบนค่ะอ้า มาเอ้ยทำเพื่อนฉันเนจิโกะจะไม่ยอมเย้ ได้แล้วเนจิโกะฆ่าได้แต่เนจิโกะไม่ได้อ่ะ เฮ้ยเขามา สองคนเยย
Skill Ultimate
นี่แน่
ยังไม่พร้อม
นี่แน่ล้วงแทงไปหนึ่งทีอ้าโยนโยกอ่ะเอ้ยยกหนูแรงมากเลยทำไมเขาไม่อ่อนโยนกับเนจิโกะเลยเขาลงไปข้างล่างแล้วนะพี่เว้าหาย อุ้ยได้ป้อมบน ได้ป้อมกันแล้ว อุ้ยเนจิโกะกดลั่นโดน ulti เนจิโกะก็ต้องจัดการแล้วแหละนี่แน่ขี่หัวหนึ่งทีอ้า อ้า อ้า ไอ้โอ้ยแข็งเหรอ โอ้ย damage ไม่มี ไม่ได้ได้ไงอ่ะ โอ้ยเบาจังวะ นี่แน่หลบนี่หลบได้ด้วยไม่มี punish พี่ช่วยด้วยอ้าว กิ้งเลยค่ะไม่เอาก็ได้นะ
Ultimate ยังไม่พร้อม
ข้างบนระวังนะคะพี่ทันจิโร่ปลอมตัวมานะระวังพี่ทันจิโร่เข้าไป3คน พี่ต้องถอยนะคะ เข้าไป3คนเลยเข้าไปโซนข้างล่างเป็นยังไงบ้างระวังตัวด้วยนะทงคัตสึ ระวังตัวด้วย ยาโยอิเธอ ลงไปเติมด้วยทงคัตสึโดนหนักแล้ว พี่ทันจิโร่หนูมาแล้ว ไม่นะแกจะหนีไปไหนนี่นะ ปุ้ง ไม่ตายเหี้ย ทำร้ายจิตใจหนูเกินไปแล้วนะ
You have defeated an enemy.
ได้มาหนึ่งตัว ตีกลางแล้วนะ นี่แน่ อ้ายนาคอน อ้ายไม่
An ally has been defeated.
พี่ชายตาย พี่ชายตายแล้วหนูจะอยู่กับใคร กลับไปฟาร์มก่อนละกัน อุ้ยข้างล่างไปเร็วเร็วเร็วกิ้งค่ะ เอาไม่มีนี่นะ อุ้ยไม่ได้นะ
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower. Ultimate.
ได้แล้วค่ะ โอ้ลาวิวมันตายยากมากเลยอ่ะเลนกลางเข้าสลับเลนเลยค่ะพี่ธงคัตสึขึ้นบนเลย พี่ทันจิโร่ตัวปลอมลงมาอยู่ข้างล่างนะคะ ออกอะไรดีอ่ะออกดาบคีเลยได้ไหม ได้ไหม ลองดูนะ เผื่อมันจะแรงลองดู เฮ้ยเราต้องหูป้อมล่างเมื่อไหร่เราจะได้เนี่ยพี่ธงคัตสึกูบอกให้สลับเลนค่ะพี่ธงคัตสึอีเหี้ยเคลียร์เสร็จก็ลงมาค่ะอ๋อสลับถูกแล้วนี่หว่าเออกูเหวอเลยเฮ้ยพี่ธงคัตสึหนูขอโทษ <laughs> เนจิโกะขอโทษพี่สลับเลนถูกแล้ว นี่แน่แกจะมาช่วยเพื่อนกันเหรอนี่แน่ อุ้ยไม่แรงเลยพี่ออกของผิดแน่เลยว่ะ
An enemy
สลับเลนถูกแล้วหนูขอโทษค่ะ หนูเบอร์เอง <laughs> สลับเลนถูกแล้วถูกแล้ว หนูขอโทษสลับเลนถูกแล้วค่ะ โอ้ยเลนล่างอะไรกันนักกันหนาเนี่ยพาหนูไปหน่อยกิ้งหนูไปหน่อยโอ้ยหนูโดนแท่งอีกแล้วโอ้แท่งนี้หนูสตันอยู่นานเลยค่ะเอีย แล้วเอีย นี่นะโอ้แล้วกูมาทำเหี้ยอะไรเนี่ยมึงก็โหตั้งนานมึงก็ไม่ทำอะไรพอกูมาแล้วได้เฉย
Been defeated.
ตัดคลิปตัดคลิป ไม่โดนหรอกค่ะ เอีย โอเคได้ดาบคีแล้วค่ะ เอามังกรหน่อยเอ้ยตีป้อมล่างก่อนรำคาญแล้วป้อมเนี้ยหนูไม่ไหวแล้วนะนี่นะนี่นะเออได้แล้วอ้าวนี่นะอะไรอะไรหนูนะคอสแกเป็นอะไรกับฉัน ไอ้นี่ไอ้นี่ โอ้ยเดี๋ยวโดนโอ้ยดุนโอ้ยมันดุนหนูอีกแล้วบ้องนี้โอ้ยเป็นเฮียอะไรกับหนูมากวะเนี่ย จะยิงมาใส่หนูอะไรนักหนาหนูรู้แล้วว่าหนูสวยเซ็กเอ็กซ์บึมอะไรกันนักกันหนาเนี่ย โดนทุกเม็ดจริงๆเกินปุยมุย ไปแล้วขอบคุณธีรวัตรด้วย พี่แวนพี่ธงคสึเพื่อไหร่พี่ธงคสึจะมีประโยชน์ต่อทีมเนี่ยคะทำเฮียอะไรหน่อยสิ ฟลอเรนติโน่มา งีงงงีงูแมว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 กูดูทรงแล้วพึ่งพี่ธงคสึไม่ได้แน่เลย พี่ธงคสึ มะเร็งร้ายกลายพันธุ์ ไม่นะพี่ต้องยิงหนูยืนให้กำลังใจอยู่ตรงนี้รออมหนูด้วยนะ นี่นะ โอ้ยพี่ทำไมอมหนูพลาดอ่ะออกก่อนออกก่อน
Your team has destroyed a tower.
พี่ อุ้ยอุ้ยพี่ทันจิโร่ไปนู่นแล้ว
An ally has been defeated.
ต้องไปช่วยพี่ทันจิโร่นะ
An ally has been defeated.
ไม่ พี่ทันจิโร่ ไม่รอหนูล่ะไหนพี่บอกพี่จะสร้างฝันไปด้วยกัน นี่นะตายซะเถอะจะป้อมน้อย
Your team has destroyed a tower.
หนูว่ามันมีฟลอเรนติโน่ดักหนูตรงนี้เพราะความสวยของหนูอ้า ไม่โดนหลอกออกก่อนออกก่อนใจเย็นๆพี่ธงคัตสึ โอ้พี่ไม่มี skill อะไรเลยพี่ห้าวสิคะพี่เป็นฮีโร่ขาตายถ้าเดินพี่ก็ดูไม่ไหวแล้วอ่ะ นี่นะ อ้าวไม่ตาย เย้ นี่แน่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 โอ้ไม่สะกิดติ่งเลย โอ้ยถึกจัง หนูเหนื่อย หนูไม่ไหวอุ้ยกดหลบได้ด้วยหนูไม่มี
An ally has been defeated.
punish อีกแล้ว ช่วยด้วย เคลียร์กลางไว้นะ มันเหมือนไม่เห็นเรานะ เออ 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 แก อย่ามายุ่งกับบัฟฉัน ยกฉันอีกแล้วฉัน punish เฮียอะไรเนี่ยนี่ เจ้าฮีโร่เทพเจ้ามันจะเกินไปแล้วนะนี่กระโดดข้ามโชว์ไปหนึ่งทีแล้วหลบดิหาฉันเจอปะล่ะหาไม่เจอหรอกเพราะฉันก็หาตัวเองไม่เจอเหมือนกัน ไม่เอาไม่กิ้งไม่กิ้งเข้า no no หนูไม่มีอะไรเลย นาคอนเข้าฟ้าแน่เลยอ่ะ โอ้เอาแล้ว แก โอ้ยน่ารำคาญจริงๆเลยสามตัวไม่ไปไหนเลยกู นาคอน
Ally has been defeated.
พี่ทันจิโร่มึงจะตายเฮียอะไรนักหนาเนี่ย รอแป๊บนึง cooldown หนูเยอะหนูอยากได้ตัวนี้ก่อนนะลาวิวมันคือระเบิดเวลา พี่ทันจิโร่รอหนูหน่อยได้ไหมทุย เล่นไหม ต้องเล่นแล้วแหละ อุ้ยหนูโดนผลัก นี่นะนี่นะนะเจอ นี่นะ
Enemy has been defeated.
ฉันรอดมาได้เพราะความช่วยเหลือของพี่ๆเราต้องเอา Dark Slayer ให้ได้แล้วแหละ โอ้ยเหนื่อย เกมนี้เป็นเกมที่เหนื่อยมากเลย ลัมเบอร์เป็นอะไรกับฉันมากไหมเนี่ยเดินมาทำไมนักหนาเนี่ยรำคาญแล้วนะตายเถอะนี่นะนี่นะนี่นะเฮ้ย ชุดกูรัดพุง นี่แน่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 ตุ้มกลายเป็นโกโก้คลันช์ โดนไปสิความแรงของฉันน่ะมันแรงเกินฉันเปลี่ยนรองเท้าแล้วกัน แกไอ้ยี่ฉันไม่เคยตามแกทันแกเร็วจริงๆเลยกูละเบื่อมึงจริงๆอีนาคอสกูขอเยี่ยมเนื้อมึงเถอะ โดนแทง เอ้ยโอ้แรงเกิน นี่นะหุยหุยหุยฉันแหกก่อนแหกก่อนหนูเป็นเด็กหนูจะแหกบ่อยไม่ได้นะพี่มันดูไม่งาม skill แหกอ้าวแหกเกินสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้า เอีย หนูแหกได้2 ทีนะไม่เชื่อพี่ๆดูนะ ดูนะคะ
Destroyed a tower.
เอ้ยหนูกดผิด สองทีเป็นไงอะพี่ๆเป็นยังไงล่ะหนูแหกได้2 ทีมากพอไหมล่ะสำหรับการหลบหลีก ตีป้อมเลยค่ะ กลัวโดนยกเขามีแต่ตัวยกเท่านั้นเลยนาคอสตัวเดียวพี่ๆไม่มีปัญญาฆ่าหรอหนูรำคาญแล้วนะ นี่ ไอ้โดนยกขอบคุณค่ะอยู่ในปาก เราจบไม่ได้เราก็ถอยก่อนก็ได้นะมันอันตราย ไปเอา dark ก่อนก็ได้ มาเล่นตรงนี้ไหม หนูดักหน่อย พี่ธงคัตสึพี่หาตังค์หน่อยสิคะพี่เล่นแหวนพี่ก็จนจังเลยค่ะหาตังค์หน่อยเฮีย นี่แน่ดักได้ โอเค ไอ้ทุนนี้อีกแล้วอีเฮีย4 รอบแล้วนะ แกเป็นอะไรกับฉันมากวะเนี่ยเดี๋ยวก็โดนคดีพรากผู้เยาว์หรอกมึงเนี่ยอีเฮียยิงใส่ตะกู4 รอบแล้วนะไม่ไหวแล้วนะ มา โอ้เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย พี่ธงคัตสึเมื่อไหร่พี่จะมีประโยชน์คะ ฮะ อ๋อเวลากดอันติดแล้ว ถอยก่อนอันติหนูหมดแล้ว โอ้หนูโคตรรวยเลย เดี๋ยวหนูซื้อของก่อน โอเค มาแล้วโอ้ยยกอีกแล้ว ขอแทงก่อนได้ไหม อ้า โอ้ อาจ้า ไม่ได้หรอกค่ะ นี่แน่ฮีโร่เทพเจ้าโอ้ย ไม่ไหวแล้วเนี่ยฉันไม่ไหวหรอไอ้ฉันยังโอ้ยมึงก็ตายเถอะ
Has been defeated.
โยน โอ้ยถึกกันจังโอ้ยออกก่อนโคตรถึกกันเลยเป็นเฮียอะไรกันไม่ตายเนี่ย
An ally has been defeated.
ทำไมมันถึกกันอย่างนี้ มันต้องมีคนไม่มีประโยชน์อยู่คนนึงแน่เลยกูดูทรงแล้วไม่น่าเป็นใครอื่นนอกจากพี่ธงคัตสึ พี่ธงคัตสึทำไมพี่ไม่มีความหมายกับทีมขนาดนี้ พี่ไม่สมเพศฮีโร่ตัวเองบ้างหรอเวลาเล่นอ่ะ skill ระยะก็ไม่ได้ไกลไม่ได้ไกลอะไรเลย late game ก็ไม่ได้มีกระดออะไรเลยพี่ธงคัตสึพี่จะเล่นทำอะไร ฮะ พี่ต้องเล่นกับคนรู้จักพี่รู้ไหมพี่ธงคัตสึ เล่นแวนน่ะไม่ใช่พี่เอามาเล่นกับใครก็ไม่รู้หนูเป็นใครหนูก็ไม่รู้เอามาเล่นทำไมเล่นแล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยเหลือขึ้นบ้านเนี่ยพี่ธงคัตสึไม่มีประโยชน์อะไรเลยไหนลอง ulti ให้หนูดูซิพี่ธงคัตสึ ulti ซิ ulti เลยกด ulti ดูดิสั้นอย่างกับพี่หนูเคยเห็นพี่ตอนพี่อาบน้ำกับหนูนะโอ้โห มันเล่นเพื่ออะไร นั่นแหละ ไร้ประโยชน์จริงๆตายหาด้วยพี่ธงคัตสึตายไปเถอะไอ้เหี้ย เกลียดจะเกินไปแล้วนะ โอ้ย เป็นไง กูแพ้
Your tower has been destroyed.
รีวิวเหี้ยอะไรกูก็แพ้ไปหมดเลยไอ้สัส แป๊บนึงซื้อของก่อน
Your tower has been destroyed.
เอา อะไร ระวังนะโค้ดระวังนะออกมาเอ็มเอ็กออกมา ไปเติมเลือดก่อนไปเติมเลือดก่อน อีควาย อีเหี้ยอีไม่มีประโยชน์อี carry โอ้โหโอ้ยไม่มีอีเหี้ยอีทงคัตสึอีเหี้ย อีไร้ประโยชน์อี เล่นกันเยอะๆนะ
Dark Slayer ยังไม่เกิด
ต้องเจาะเวทแล้วแหละ
ด้วย
นาคอสหนูว่าไปกันนาคอสก่อนดีกว่า
Your tower has been destroyed.
รอกันบ้านรอฉวนรอฉวน
An enemy has been defeated. Legendary!
อี เกิดอีเหี้ยอ๋อเลือดน้อยเหรออ๋อขอโทษพี่ทันจิโร่ มันดันแล้วเดี๋ยวหนูไปกันป้อมล่างนะ นาคอสอยู่ไหน มันตายแต่ไปต่อไม่ได้ ทำไงดีโอ้โหออกดูดเลือดด้วย <laughs> พี่ธงคัดชื่อ โอ้ย พี่ธงคัดชื่อเฮีย หนูมา อ้าว หานาคอสมันอาจจะยกหนู พี่ ระวังนาคอสมาล้านนะ โอเค พี่ธงคัดชื่อมึงออกตายเกิดเถอะไอ้เฮีย มึงออกมาทำเฮียอะไรดูดเลือดออกเป็นแรงปัญญาอ่อนเลย มึงจะดูดเอาอะไรมึงยืนไม่ไหวหรอก แป๊บนึงหนูไม่มีท่า หนูไม่มีท่าเหี้ยอะไรเลย มึงตายก่อนเลยแล้วกันกูรำคาญมึงนานแล้วไอ้สัตว์ พี่ธงคัดชื่อพี่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยกับเกมนี้พี่เล่นแวนกับฮีโร่ฝั่งเขาอย่างกับโปรลีกแล้วพี่เอาแวนมาพี่เอาแวนมายืน อะไรหนูจะบอกเทคนิคของพี่นะเวลาพี่เล่นกับคนไม่รู้จักพี่เล่นแวนแวนน่ะมันเป็นตัวที่ต้องเล่นต้นเกมถ้าพี่เอามาเล่น late game มันก็จิบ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 หายโอ้ย carry อย่างนี้ไม่มีประโยชน์อะไรเลยมึงพอๆกับแรดเลยพี่ธงคัดชื่ออีสัตว์ โอ้ damage อะใช้ได้นะแต่ มะเร็งร้ายนี่คือตัวพี่นั่นแหละนะเป็นมะเร็งกับทีมเลือกตัวมาได้มะเร็งจริงๆมะเร็งจริงๆมะเร็งฆ่าทีมตัวเองไม่ใช่มะเร็งแบบฝั่งตรงข้ามแวนมันคือฮีโร่ต้นเกม เข้าใจมุ้ยพี่กล้าดาบแวนมาได้ไงตัวยกเขาก็มีนาคตเขาก็มีโอ้โห กูจะรั่ว
คิดจะเติมเกม ROV ผมขอแนะนำ add ไลน์ไปที่แอดวิสาอย่าลืม add นะครับ เติมง่ายสะดวกปลอดภัย มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายสำหรับสายเติม คิดจะเติม ROV คิดถึงวิสา